เปิดโพสต์วิววรรณรทรีวิวหนังหวังอี้ป๋อ แต่โดนชาวเน็ตแซะแรงซะงั้น จู่ๆก็งานเข้าซะอย่างนั้นสำหรับนางเอกสาววิววรรณรทเมื่อล่าสุดเธอได้ออกมารีวิวหนังเรื่องล่าสุดของหวังอี้ป๋อ อย่างเรื่องสเต็ปกล้าท้าฝัน One and Only หลังจากที่โพสต์ของวิวได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ้ยไม่ได้แซะนะคะ แค่แบบเห็นคำว่าโดนเชิญและแบบสะเทือนใจ แฟนคลับหาบัตรเลือดตาแทบกระเด็น ทั้งอัพทั้งโดนโกง แต่ผู้จัดคือกักบัตรไว้แจกคนดังหมดมั้งเนี่ย แต่หนังดีจริงค่ะ ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทให้มากๆเลย หลังจากนั้นวิวได้ออกมาชี้แจงผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวอีกครั้งว่า ทางทีมงานจีนที่เคยร่วมงานด้วยชวนไปดูค่ะ วิวกับสนเคยถ่ายละครกับเขา เรียกแบบเป็นทางการก็คือ ส่งคำเชิญมาว่าอยากไปดูไหม ไม่ทราบเรื่องตั๋วเหมือนกัน ทางทีมเป็นคนจัดการค่ะ อาจจะมีแบ่งเป็นส่วนๆไว้เพื่อโปรโมทหนังหรือเปล่า ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ